สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับบ้านไปรเวง นะครับหมู่ที่ สิบสอง ตำบลตระแสง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นถนน นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบท นะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีถนนสองด้านเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นถนน นะครับ ลาดยางทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นถนน นะครับถนนดินยกระดับนะครับเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นี่เป็นที่ดินที่ ติดถนนติดถนนสองด้านเลยนะครับ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ เนี่ยจากตรงนี้ไปนะครับ ไปถึงโน้นเลยครับไปทางโน้น นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกความยาวเนี่ยนะครับเนี่ยจากตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู้นเลยครับ ก็ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ เนื้อที่ห้าไร่ นะครับราคาขายบอกเลยนะครับ ขายไร่ละ หกแสน บาทนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยครับอยู่ในชุมชนเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับเป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับหน้ากว้าง นะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้างนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อ นะครับ มาสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับและที่เหมาะมากๆเลยก็คือจะเป็นเนี่ยครับ เป็นทำเป็นบ้านสวนนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะมี นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับรอบบริเวณเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านในกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ รับฝากขายรับจัดหาบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับการคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ นะครับไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับสามารถติดต่อได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ ซึ่งก็เจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะขาย นะครับ เนื่องจากเป็นที่ดินของคุณครู นะครับวัยเกษียณนะครับ ต้องการที่จะกลับไปอยู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับ ซื้อเอาไว้นานแล้วนะครับ ราคาก็ขายแบบราคาเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าต้องการขายจริงๆนะครับ เนี่ยหน้ากว้าง จากนี่เลยครับ จากนี่มายาวนู้นเลยครับ มาเรื่อยๆ นะครับ ไปนี่เลยครับ เนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยครับ เนี่ยเสาไฟนู่นเลยครับ <laughs> นะครับ แล้วถ้ามาก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเห็นป้ายเนี่ยผมติดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ป้ายอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ อยู่ที่บ้านไปรเวงนะครับ หมู่ที่ สิบสองตำบลตระแสง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยจะพาเข้าไปด้านในนะครับ มาก็สังเกตง่ายๆ ก็จะมีต้นมะขาม นะครับ ต้นค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในนี่ก็ นะครับ ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะมาสร้างบ้านนี่โอ้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องถม <laughs> บริเวณห้าไร่นี่โอ้พิมพ์นิยมเลยนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เนี่ย แล้วก็มาก็จะมีกระท่อม นะครับ กระท่อมทองกวาว <laughs> ที่ทางคุณครูนะครับได้มาสร้างเอาไว้นะครับ สร้างเอาไว้ นะครับ แล้วก็ฝากขายนะครับ แล้วถ้ามาดูพื้นที่บริเวณด้านในเนี่ยนะครับ ก็ นะครับรั้วเนี่ยเป็นรั้วเสาปูนนะครับ รอบบริเวณนะครับ มีลวดหนามอย่างชัดเจน นะครับ อาณาเขตเนี่ยห้าไร่นะครับ แล้วก็ถ้าเข้ามาพื้นที่ด้านในเนี่ยก็ นะครับ เนี่ยถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ถมหมดแล้วนะครับ บริเวณนี้ถมหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ มาสร้างบ้าน เป็นที่พักอาศัยหรือทำเป็นบ้านสวนเนี่ยโอ้โห นะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มาด้านหลังนี่ก็จะเป็นการขุดสระนะครับ สระน้ำนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ ทำเป็นบ้านสวนนี่โอ้โหนะครับตอบโจทย์ได้เลยครับ มีสระให้เรียบร้อย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่ห้าไร่นะครับ มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปา นะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ราคาไร่ละ หกแสน บาทนะครับ ราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับ แล้วก็ระยะห่างนะครับในการเดินทาง นะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ย นะครับ จับพิกัดทาง จี พี เอส เลยนะครับ ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้ ถือว่าไม่ไกลนะครับ สิบ กิโล ขับประมาณขับรถมาจากในเมืองเนี่ยประมาณสักสิบกว่านาทีก็มาถึงนะครับ แล้วก็ห่างจาก นะครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมาตรงนี้เนี่ยประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจาก องค์การบริหารส่วนตำบลตระแสง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับมาตรงนี้ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับเนี่ย นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชน นะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ขายไร่ละ หกแสน บาท นะครับราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการที่จะชมนะครับพื้นที่ นะครับอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอาจจะอยู่ต่างอำเภอ นะครับต่างตำบลต่างหมู่บ้านนะครับหรือจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ <laughs> นะครับหมายเลขโฉนดนะครับ หนึ่ง เจ็ดเจ็ด สองเก้าสาม นะครับ หมายเลขโฉนดนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเก้าสาม นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ทุกวันนี้โอ้โหเทคโนโลยีเลยนะครับ อยากดูที่ดินแปลงไหนเนี่ย นะครับพิมพ์หมายเลขโฉนดเข้าไปนะครับ Google Map สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าไอ้ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนอย่างไรสถานที่ข้างเคียงมีอะไรกันบ้างนะครับเนี่ย โอ้บรรยากาศนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เป็นทุ่งนาล้วนๆครับ <laughs> นะครับบรรยากาศในโอโซนนะครับ โอ้นะครับมาตรงนี้นี่นี่ช่วงนี้ก็ประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับแต่อากาศก็ไม่ถึงกับร้อนนะครับ ลมเย็นสบายเหลือเกินนะครับเพราะว่า นะครับเป็นที่ดินที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ซื้อไปแล้วก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับเนี่ย นะครับมองไปก็จะเห็นบ้านเรือนนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับ เนี่ยไฟฟงไฟฟ้ามีเรียบร้อยน้ำประปงประปาเนี่ยมีหมดเลยนะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดเลยนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ ราคาไร่ละหกแสนเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับคุณครูใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจนะครับให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะครับสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ